คลิปนี้เรามาดูวิธีการโอนย้ายข้อมูลในมือถือ huawei ในคลิปตัวอย่างผมจะทำการโอนย้ายข้อมูลจาก huawei Y9 ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือ ไปยังมือถือ huawei Y6s ซึ่งอยู่ทางด้านขวามือ ขั้นตอนการโอนย้ายในขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตในมือถือทั้งสองเครื่อง ถ้าใช้ Wi-Fi ก็จะต้องเป็น Wi-Fi อันเดียวกัน ขั้นตอนถัดไปให้เพื่อนๆเปิดแอปที่มีชื่อว่า Phone Clone ซึ่งจะมีอยู่แล้วในมือถือ huawei ที่เป็นรุ่นใหม่ๆ ให้เปิดแอปนี้ในมือถือทั้งสองเครื่อง การโอนย้ายครั้งแรกให้กดยอมรับและกดอนุญาตเปิดใช้งานบลูทูธ จากนั้นเลือกเมนูนี่คือโทรศัพท์เครื่องเก่า บนมือถือตัวที่ส่งข้อมูล แล้วกดอนุญาตการเข้าถึงข้อมูลต่างๆ เสร็จแล้วเลือกเมนูนี่คือโทรศัพท์เครื่องใหม่บนมือถือตัวรับข้อมูล แล้วกดอนุญาตการเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ในขั้นตอนถัดไป เลือกประเภทของมือถือเครื่องเก่า จากนั้นนำมือถือเครื่องเก่ามาสแกน QR Code บนมือถือเครื่องใหม่ เพื่อให้มือถือทั้งสองเครื่องเชื่อมต่อกัน ในขั้นตอนถัดไปให้เราเลือกข้อมูลที่ต้องการโอนย้ายบนมือถือเครื่องเก่า เสร็จแล้วกดถ่ายโอนข้อมูล ใส่รหัสล็อกหน้าจอ แล้วรอจนกว่าการโอนย้ายข้อมูลเสร็จสิ้น ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ